Let's go.
มาระเบิดพลังสร้างสรรค์กับ Imagine กันดีกว่า Imagine Magazine แค่พลิกก็พีคกับสุดยอดคอนเทนต์ที่จะมาป๊อปความคิดให้เป็นขั้นกว่าของความครีเอทีฟ Imagine Website รู้จัก Imagine ให้มากขึ้นกับการติดตามแรงบันดาลใจประจำวัน อย่าพลาดในการชมและแชร์ของเจ๋งที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก Imagine Lounge สวนสนุกทางความคิดที่ pop up อิสรภาพทางไอเดีย ด้วยการทดลองโชว์ เล่นสนุกและผ่อนคลาย กับสุดยอดสิ่งอำนวยความสะดวกทางความคิดสร้างสรรค์ ที่มหาวิทยาลัยไหนก็ให้คุณไม่ได้แบบนี้ Imagine Club เหนือกว่าเพียงสมัครสมาชิกกับโอกาสสำหรับการเข้าสู่สังคมแห่งแรงบันดาลใจแบบ pop pop เต็มรูปแบบ สนุกกับสุดยอดกิจกรรมที่จะทำให้จินตนาการของคุณเป็นจริงและไปได้สุดทาง Imagine TV แรงบันดาลใจทะลักกับสุดยอดโปรแกรมที่คุณเองก็สามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบ อย่าพลาดกับการอัปเดตสิ่งใหม่ๆ เปิดกระบาลพูดคุยกับคนเจ๋งๆ ในแวดวงต่างๆ และโอกาสในการลงมือทำจริงกับ showcase ที่น่าสนใจและหลากหลาย Imagine Radio ตื่นตัวไปกับจังหวะเร้าจินตนาการกับเหล่าดีเจเลือดใหม่ที่พร้อมปลุกแรงบันดาลใจให้คุณ Imagine Cafe ดับกระหายกับสารพัดเครื่องดื่มสำหรับชาร์จพลังความคิดสร้างสรรค์ให้ไม่สะดุด Imagine Pop ช้อปปิ้งแบบไม่ธรรมดากับสินค้ากระตุ้นอะดรีนาลีน และแรงบันดาลใจให้พลุ่งพล่านจนอยากป๊อปไอเดียเจ๋งเป็นของตัวเอง Imagine Village เมืองสร้างสรรค์ที่เติมเต็มแบบไม่ต้องออกไปหาแรงบันดาลใจให้ไกลเกินเอื้อมกับ ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ท่ามกลางบรรยากาศสุดสร้างสรรค์กับสุดยอดร้านค้าและร้านอาหารชั้นนำที่คัดสรรและรวบรวมไว้ที่นี่ Imagine เติม life style สุดสร้างสรรค์ให้สมบูรณ์แบบกับ Creative Power Tools ครบวงจรในฐานะสังคมสร้างสรรค์ที่นี่ที่เดียวในโลก มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์